No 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 บ่บ่แมน
อะไร
หมายถึงสีดูสีมันนะไหม
อ๋อ เป็นคนขยัน
แมน
ขยันมันเพียร
เออ
โอ้บยันไผบยันไผบยันบยัน
มันรู้เรื่องกันบ่นอนนี่เนาะ
ทำไมบ่ยัน
เป็นคนที่ไม่ชอบความเจ็บปวดบยันไผ
อ๋อบ่ชอบความรุนแรง
เออ
เอ๊ไปอยู่มาเลไปขายโรตีมันขายบดีขายดีไม่นานไม่ไม่ข้ามมาคือมาคือมาไม่ไม่มาไม่น้องนาตีไม่น้องนาตีไม่น้องมีลา
ไปซะ
วันต่อไปมันจะเดินทางไปแล้วเนาะ
อย่าพึ่งไป คนที่จะไปเข้าพิธีเลือกคู่อภิเษกสมรสจะต้องเป็นคนบริสุทธิ์
ฮะ
เออ
เป็นคนบริสุทธิ์บ่เคยผ่านมือผู้ใดมาก่อน
อีนี่เป็นคนบริสุทธิ์เส้นสองสลึงประทานขาดอยู่
เออ
ตอนนี้หัวยุ่มยุ่มหัวยุ่มยุ่ม
นี่ หัวยุ่มยุ่ม
หัวยุ่มยุ่ม
หัวยังบ่เปิด
หมายถึงข่อยนี่หัวยุ่มยุ่มใจจะได้ไปแล้ว
พากันไปพวกเราก็มีธุระแค่นี้แหละ
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปตีของเราฟัง
เดี๋ยวก่อนไอ้หมอพักลวน
อาจจะสู้แค่
ให้จัดการ
ผู้สาวที่จะไปเอาในเสื้ออะไรนะเจะยิงอะไรนะ
ชื่อว่า
เจ้าหญิงพาราโอ้โอติ
ซา ซาร่า
โอ้ยาแก้ปวดหัวตีพารา
ซาร่าอีนี่พารา
โอ้
อีพารา
ซาลาเอาติ
อีนี่ชื่อหยัง
แอนเตอร์ซิน
บอบอบอคอยบริถามมูเจ้าคอยถามถึงซื้อนางเอกซื้อหยัง
นางเอกจะองค์หญิงของเราชื่อ
องค์หญิงชาลา
ซา
เราชื่ออริน
ฮะ
ฮะ
อริน
ลิน
อารินอาริน
ลินบีบอ
อดิน
เอาอดิน
แม่นแล้ว
ไอดินอภินันท์
อาอาริน
อาลิน
บอเป็นไอ
อ๋ออาลิน
อาดิน
จะซื้อแมวยังดอก
ว่าดีชัดๆอ่า
อาดิน
อาลี
อาดินอาดิน
อดิน
อาดิน
เออว่าจะซีที่แตกกันแล้ว
โอ้ย
อาดิน
ชื่ออดิน
คุณจะตบคนตายสักกันมืดบ่
อาดินจำไว้เด้อ
ก็ยังว่าอาดิน
อาดิน
แม่แล้วไปเอาสูตรหางเคียงมาใส่หากินง่ายเนาะตลกนี่เนาะ
พอมีชุดแขกของเขา
เมื่ออีนางนี่เนี่ยไปยังยังไปลงทุนอยู่นี่
บ่ได้ลงทุน
เอามาตาใส่
ก็เห็นวัดดูเอามาแล้วมันเฮีย
คอยพี่คอยพี่ลงทุน
ลงทุน
คันบ่ไปอันบางสกุลก็บ่ได้มา
เอามาตาบางสกุลที
ใช่ชุดอะบาง
นึกว่าเอามาแต่โลงขมูล
อาบังอาบัง
อียัง
มึงอย่าอาบังกู
กูขอโทษ
ไปเรา
โอ้แต่จะเกิดมาว่าจะเคยเห็น
เห็นยัง
เห็นยัง
มอยแขก
มาเป็นบอยแก
เป็นยัง
บ่มีเวลาว่างช่วงนี้บ่ได้ถอดบ่ได้โกน
ตุ๊บตับตุ๊บตับ
จะตีกากาเป็นกระเทยนะหมูเนาะ
ตุ๊บตามอะไร
เออ
หัวหน้าเล่นก่อนกูแล้ว
มึงเอาไว้สำหรับอีปืน
ไปหมดเวลาของเราเลย
ไป
อีนี่อีปอเป็นมุกยางบอ
ไอ้ยังพวกยัง
ยังบอก
มุกฝืด
เอาจากสี่
เป็นยัง
เอ็น วาย อี พี เจ็ดสู้บ่ต้องมา ให้หัวหน้าเล่นตลก
ไป
ไปไง
เดี๋ยว
ไปไหน
แล้วมุตุคอยสิไปจังได
เอาเมืองเจ้าแม่
ฮะ
มึงคอยจะไปห้องอีกเมืองหนึ่ง
โอ้อันอันอัน อันองค์หญิงนี่ก็อยู่เมืองเดียวกันมาเถอะ
แม่
เดียวกัน
เอาเลยองค์หญิงคือสิเรียกคนธรรมดาคนสามัญชนคือมุตุมาเลย
ได้เมิดผู้ใดมีความดีความงามว่าจะเป็นผู้ชาย
ว่าแต่เป็นผู้ชาย
ว่าได้เป็นผู้ชาย
เออ
ว้า
ว้าย
โอ้โหหลานรักหลานรัก
ฮะ ได้คักคักได้เมียคักคักมือนี่
คือเป็นแห้งบก
โอ้หลานรักเขาว่าเป็นผู้ชายเอามือออกจากเอวก่อน
เอาแต่เป็นผู้ชายไหมหญิง
เอามือออกจากเอวก่อน
เอวเอวบังคับคือนางงามแท้
เขาเขาเป็นผู้ชายแบวแบวไหมอะ
โอ้
ผู้ชายแบวแบวผู้ชายที่น่ารักที่คุอโนนิ
อ๋อ
คิมิโนโตะซิโปไซนัส
ได้รับไหน
สงสัยมันเป็นหวัด
โอ้ ลานรักอดินลานรักเขาบอกว่าต้องบริสุทธิ์บริสุทธิ์
บริสุทธิ์ตอนนี้ท้าทายความบริสุทธิ์นี่เอาตะไคร้ไปปักในฝนกระยุดนี่
เออ โอ้ สาบานได้สาบาน
ฝนสิยุดตกคอยมันสิตกแห้ง
ถ้าอย่างนั้นพวกเราขอตัวก่อนนะคะ
ที ไปไป
โอ้ลานรักลานรัก ต้องไป
เสมาคุเตเสมาคุเต
โอ้
เสมาคุเต คุณอา
อะไรอดิน
แม่
โอ้ครับ
ผมอยากได้เมีย
อยากได้เมีย
แม่ครับพาผมออกไป ไปหาองค์หญิงผมเชื่อว่าเมื่อคืนนี่ผมฝันเห็นแห้งเด้เพิ่นบอกว่าฝันเห็นแห้งนี่สิได้เนื้อคู่
แล้ว โห โอ้ตำราใดล่ะลูกฝัน
แห้งกับบ่แห้งธรรมดาเด้คุณอา
แหงแบบใด
แห้งอีโมน
คันจังสั้นก็เตรียมตัว
แห้งอีมนสิได้คนหักกัน นี่คือตำรา
อีโมนที่เล็กเออ
แม่นแล้ว
ห้ามปีนท้อง
ไม่อยากฝันเห็นหมู
โอ้
แควมันแลมกว่ามันกัดนั่น แห้งแหบนึงนี่แหละฝันเห็นแห้งนี่ได้เลือกคู่แท้ๆล่ะ
แมนบอ
ถ้าผมไปนะครับ
โอเคเลยเดี๋ยวอาจะพาไปนะ
เพื่อน ไปน้ำกัน โอ้มึงได้เมียแล้วกูลืมเอาอีนี่คือเบาๆนะมูละอีนี่ หืมอีนี่คือเบาๆนะมู เอาไม่ไม่มันเบาจะควบเนี่ยเป็นยัง เอาให้แต่งเป็นแขกไม่ได้แต่งเป็นแม่ครัว ไอ้บอกว่ารถหุ่นรถหุ่นมาสันตัว เบาทำไม นั่น เห็นอดีตมายอกเจนีมาสิว่ามุตุคอยมากันอิสระ เอาบอกกันซื่อๆในฐานะลูกน้องกับหัวหน้าเด้อ อย่ามาหาว่าตู้คอยว่าตู้คอยมักกันคอยฟ้องเจ้าเอาเงินเด้
พอดีช่วงนี้กำลังร้อนเงินอยู่
บอ บอมักมัว ได้เว้าไป
มันบ่แม่นมัว
เว้าไป
บรรลุหนูสิกัดเจ้าของเองดอกค่ะหนูสิกัดแห้งกว่าเวลาหัวหน้ากัดขึ้นหนูเจ้าก็บ่เจ็บ
ไอ้ยอกซื่อๆดอก ยอกซื่อๆดอก เมื่อคืนเมียกับใคร แล้วมึงอโนตีคือตีกองใส่แหงแต่มองนี้ มันก็ออกฉากแรกไปยืนยิงแควใส่กันจนแควเลี้ยงกับตีใส่
มือมือขึ้นหนูยางเมียค่ะฝนมันตก
ไม่ใช่หมายถึงหมายถึงมึงจูงมือเมียกับใคร
คนตาบอด
โอ้ย มึงก็ตอบความจริงแต่แม่กับเบลพาวินี ก็เว้าไปเนาะก็เว้าหยอกซื่อๆเจ้าก็ร้อนตัวอยู่ไหน เอาอีนี่มายืนคือจะคนปวดขี้แต่ว่า
บ่ได้ปวดขี้
เป็นยัง
มันหัด
เอามอนี่คือบวรมูลในจะคำเนี่ยเป็นยังนี่
เอาไปถอดสุดก่อนเลย
อย่าเฝ้า
สัมผัส
ให้ให้น้องใส่บอลน้ำแน่
ให้นี่ส่วนมากนี่จะเบาให้
ฮะ
ส่วนมากนี่เบา
ฮะ
เบาให้เอง เป็นคนเบาให้เองจดอยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆเลย
เป็นวอลเลย์บอล โอ้อีนี่เป็นคือโอ้ย เขาบอกว่าเขาบอกว่าได้ที่นี่กระได โอ้ยป้าปวดหัว
ได้ผัวเป็นใบ
หมวกหนีบหมวกหนีบหัว เสียวหัวหมดแล้วเนี่ย
ไปหลาน พวกอากับแม่สิพาไปเอง คันจังสั้นก็พาไปเรียกคู่เถอะปะ ไป